คือคนตอนน้ำท่วมเขาบอกว่า กูจำคำนี้ได้นะกูเอาน้ำไปบริจาคเว้ยจะไปให้บ้านลุงคนหนึ่งที่แม่งเลี้ยงแมวเยอะแล้วแม่งไม่ยอมออกย้ายออกมาเว้ยแล้วแม่งกำลังจะขาดน้ำคนจะตายห่ากันอยู่แล้วโอ้ยพ่อพระกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนไม่ได้ให้
สัตว์แม่งว่ายน้ำมาแล้วเอามือล้วงมาหยิบตรงเรือคือหมามันยังไม่ทำเลย
<laughs> วันนี้เรามีเอ็ม หรือโกเอ็มดีวะ
โกเอ็มก็ได้คือช่วงนั้นน่ะใครหมาตายอ่ะแม้กระทั่งปลาคาร์ฟตายอ่ะกูก็เป็นคนเขียนให้เขาแม่งเหมือนทุกคนรู้ว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้ไอ้เหี้ยเอ็มแม่งไม่หยิง แต่ก่อนนะกูบอกยอมรับนะกูไม่ทำหรอก การได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอ่ะแม่งคือสะพานที่จะทำให้กูได้ไปติดต่อแกลเลอรี่ชั้นนำเว้ย
อืม
ไอ้เหี้ยมาให้งานกูดีแค่ไหนอ่ะไม่มีเส้นสายหรือไม่มี connection ที่แข็งแรงอ่ะกูไม่สามารถจะนำงานเข้าไปแสดงในสถานที่บางที่ที่มัน grand ได้ใช่ไหม